อันหนึ่ง ก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะด้วยนะครับ ก็ผมนาบิวบานะคะมารีวิวตัวละคร อย่างเจ้าตัวละครเซราโอร่านะ ในเกม โปเกมอน ยูไนนะ เซราโอร่าเนี่ย เป็นตัวละครที่ผม เล่นอยู่ประจำนะคนไอตัว เนี่ยผมเล่นอยู่ประจำนะตัวเนี้ยเพราะว่า skill นี่แหละ ผมเล่นประจำเนี่ย โคตรแรงอ่ะจริงๆโคตรแรงอ่ะไอ้ skill เนี่ย มาดูกันนะครับเป็นซ่าสายฟ้าเหมือนเจ้าปิกาจูนะ เป็นปิกาจูมี skin นะครับ skin มี skin เหมือนอะไรนะ เมื่อฟังเพลงก็ไปกันเลยนะคะ ก็ผิด โอเค มาลง rank นะ ไม่รู้ ลง rank ว่าจะได้หรือเปล่า กลับไปที่ตอนเริ่มเลยนะครับ ทุกคนก็กำลังครับ โอเค มีคนสุดนะ เซโอล่าเซโอล่าอยู่ไหนได้ผ้าได้ผ้านี่ไง ผมใส่สกอร์ชิลมานะ ให้ทำแต้มจะมีเกาะ เขาสามารถลา แล้วนะครับเจ็ดสีเที่ยว เจ็ดจัดก่อนนะ ผมที่ตัดที่ตอนเริ่มไว้กันก็เลย เอาว่ะฝั่งมันมี support หนึ่งแทงหนึ่ง มีหมาเนี่ย ไอทุกคนหมาเนี่ยมันตีอย่างแรงอ่ะคนไอที่เป็นไอตัวขาวอ่ะ ไอตัวขาวอ่ะหน้าฟ้าที่เคยตะกี้ปิกาจูทุกคน ปิกาจูตอนที่ผมปล่อย intro นั้นนะไม่ได้ intro สิ ผมจ่ายไม่ตรง นี่กล้าโตเนี่ย โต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 แรง โอเค มากันแล้วนะครับ support หนึ่งฝั่งเรา มีกล้ามโตด้วยฝั่ง มีล็อกแล้วก็มี support ล่ะ มี support ให้เพื่อนไปผมไป นี่ ผมไป ฟาร์มคลิปป่าก่อน ทุกคนพอเห็นว่าตัวนี้คือ skill อันเนี้ยโอ้ย โดนน้ำร้อนจิตใจหมดพูด จุด พุ่ง นะครับ จุดตัวคนนี้คือมันตีอย่างเร็ว มันพวกปิกาจูนะ พอเขาเป็นท่าสายฟ้าเลยตีเร็วนิดนึง แล้วก็เร็ว ฝั่ง คนสองจะโดน เขามี ไว้รัวๆ นะครับ support support นะ โอเคเก็บสอง เนี่ยว่าทำแก้เนี่ยทำไม่แก่ใช่ไหม ถ้าขัดเราได้นะ แล้วก็ผมแล้วก็มา ตัวนี้ไป support support จ้ะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เกาะก็หมด โหจะตายแล้ว แล้วก็ตัวนี้ ห้องการกระโดดมันก็มีท่าทาง บางครั้งมันจะกระโดดศัตรูเนี่ย ยังไงไม่ได้ support เกือบว่าเฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย มาสิมาสิ หัวเก่าหัวเก่าเหรอ เก่าเหรอ เก็บ ทำแต้มไป สวย support โหต้องหนีแหละ โหต้องหนีแหละ เออ เออ ไม่ใช่ไม่ได้ รีวิว แทงจะจัดอะ แทงจะจัดแล้วก็ตัวละครไอ้ ตลกอะตลก ไม่จัดตลอดเลย โอเคเต่าเต่าเต่าแล้ว โอตอมเติดแล้ว อีกทีนี้มา ให้เพื่อนเล่นเลย ก่อนเอง support support ไอหมามา ผมเกลียดไอหมาเนี่ยมันตีอย่างแรงไอหมาบ้าเนี่ย มันตีโคตรแรงไอหมาบ้า จริงมันตีแรงจริงก่อนจริงมันตีแรงจริงไอหมา แล้วก็ตัวละครนี้มันเอาจริงกับ skill เนี่ย ให้เป็นรูปของฟ้าขึ้นนะ เนี่ย โอเค เกือบเป็นนาปกครับ มาครับมาครับ support support แล้ว นี่กันดีกว่าข้างนี้ผมมีวัดจริงหนี เหี้ย เรียบร้อยป้อมความสุดท้าย ผมไปเจอ ถ้ามันเขาตัดเป็นเคเลยแต่เวลานี้ โอเคนึกว่านี่หายไปเลย โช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  อ้าว อุ้ยแม่พุ่งใส่มาเลย แม่พุ่งต่อเลย คือ สวย เฮ้ย อีกก้ามโตมา สวย กล้ามโตแตกแตกสวยสวยไป คุณหน้าตก หมาทุกคนหมามากตอนนี้ เพราะว่าของเดิมจริงก็เป็นบ้านของฉัน ตรงไหนวะ อย่าพลาดท่าไปโดน อีกองพึ่งนะ หกตายอยู่แล้ว อีหมาบ้าเนี่ย เกลียดหมาบ้าแล้ว มันตีแรง หมาตีแรงทุกคน หมาตีแรงอ่ะทุกคน เรียบร้อย แพ้ หมาดุ หมาโคตรดุ หมาบ้า ตัวละครนี้ผมเล่นข้างใหม่เพราะว่า มันเพิ่งปลดล็อกมาไงตัวละครนี้มัน ทำกิจกรรมเนาะไม่ใช่แบบตัวละครอื่นเนาะ พวก ไอ้เฮ้ยจะพิมพ์ทุกตัวเลย เหมือนไอ้แท่งกับไอ้ตัวนั้นอะ เอ้ย นี่มาไอ้สัส อุ้ย แลกกันมาล่าแลกกันมาล่า ที่แลกกันหมานะ มีหมาดุตัวนี้ มาดิมาดิ เรียบร้อยต้องแตกไปหนู ว่าแต่หนีพี่ฟุ้งเหรอ นะพี่มี skill แบบกระโดดประมาณหลายชั้น อุ้ยดีก่อนเดี๋ยวตีมันก่อน อีหมา มันเกลียดหมา มันเกลียดหมามากเลยตอนนี้ อีหมาดุ หมาบ้า ไม่ใช่เตาเกิด ไม่ต้องหลบเนี่ย ก็พุ่งมา เอ้ย ดูแค่ตัวอย่างของเซราโอร่าตรงนี้นะครับเลย แล้วผมไปเลือกก่อนกว่าอ้าวเลือกก็ตรงนี้พังไปแล้ว ผมเอาเต่าก่อน เต่านี่สำคัญมันเต่าเพราะเต่ามันมีเกาะแล้วก็ได้ XP แล้วก็ได้เกาะด้วยเต่า เอาเลยนะเพราะเต่าสำคัญกับรถต่อนะ เราเอาของให้สองอัน เลือกกันหมดละแต่
The final stretch.
อ้าว
You're on fire.
นกใช้ฟ้ามันเกี่ยวกัน สวยสวยสวยทำปกติ เจอ skill นี้ล้มเลย skill นี้ค่อนข้างโกงนะผมว่า เออ แอบแอบก่อนแอบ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  โอ้โห ไม่อย่าเสียนกสายฟ้า ตัว support ไป support support เร็วๆ support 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 เอาให้ได้ support support เอาให้ได้ support ให้ได้ support ให้ได้ support เอาให้ได้ เอาได้ไหมไม่ได้ support อะไรเนี่ย support โอ้ย จบทีนี้
You're on fire! What a goal!
โอ้โหมันเปิดอัตเตีย ทุกคนดูดิ มันเปิดอัตตี เปิดอัตตีทุกคนดูดิ โอ้ ย พาเลยพ่อไม่ได้ พ่อทำแกนะพ่อ โอ้โห แล้วผมมีคาดเกาะหน่อยกัน น้องสีฟ้าก็ไม่ได้ ตัวดีดี อุ้ยโอเคขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้ พอร์ตจะเจอกันไอ้ support
5, 4, 3,
อย่าอย่าอย่า
2, 1.
อุ้ย มาเข้า กัน
Time's up.
อู้จะได้หรือเปล่าว่าจะได้นะ ทำไมลังขึ้นเนี่ย support ทำ คน support ถ้าผมตาย support จะให้ผมแพ้เลยทุกคน support ดูดิ support ฮะตายเฉยเลย support ทางแก support ทางแก support support ทำ support ทำให้ผม ได้ kill และแพ้ support เพื่ออะไร จะร้องไห้ไม่ใช่ support มันดาวหายไปเลย โอ้โห support ดิ เขา support ทุกคนดูดิ ปื๊ด ปิดคลิปแล้ว น่าเบื่อ support